อะไร อะไรอีกอะฮะ อืม เพิ่งจะขายสติกเกอร์ได้สองวัน ทวงค่าสติกเกอร์ซะแล้ว โอ้โห ค่าป้ายแม่อะ ฮะเนี่ยเอาตังค์มา <laughs> เอาตังค์มาจะเอาไปเอาค่าป้ายไง จะไปสั่งป้าย อื้อหือทวงจริง โอ้ยทีอย่างเงี้ยละให้หักค่าสติกเกอร์ รู้มากนะเรา รู้มาก รู้มากจริงๆหืม เพิ่งขายได้สองวันเองอะมันจะไปเยอะอะไรอะแม่ค้าไม่มีโปรโมชั่นนะ มีโปรโมชั่นไหมล่ะ โปรโมชั่น โปรโมชั่นอะไรดีอะฮะ